มาที่ข่าวสุดท้ายกันในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของคนที่รักการถ่ายภาพนะคะ ทางกรมศาสนาค่ะ กรมการศาสนาได้จัดประกวดค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของถ่ายภาพนะคะ หัวข้อนาคในคติศาสนาและวิถีชีวิตค่ะ โดยภายใต้โครงการประกวดภาพถ่ายนะคะ เรียงร้อยเรื่องราวนาคในคติศาสนาและวิถีชีวิต เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชน ได้นำเสนอแนวคิดนะคะผ่านการถ่ายภาพที่สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับนาคนั่นเองนะคะ ที่มีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของเรานะคะสะท้อนถึงตำนานแล้วก็ความเชื่อที่มีมาแต่อดีต สื่อออกมาผ่านทางขนบธรรมเนียมประเพณีงานศิลปะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะคะจิตรกรรม ประติมากรรม คีตกรรม วรรณกรรม และนาฏกรรมศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงพิธีต่างๆนะคะ โดยนายชัยพลสุขเอี่ยมค่ะคุณผู้ชมอธิบดีกรมการศาสนาได้เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีค่ะที่เห็นชอบให้นาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนานนะคะ โดยเรื่องราวเกี่ยวกับนาคเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิต สะท้อนถึงตำนานแล้วก็ความเชื่อที่มีมาแต่อดีตนะคะ สื่อออกมาผ่านทางขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยหลักเกณฑ์การตัดสินเนี่ยคุณผู้ชมจะพูดในเรื่องของความสอดคล้องกับแนวคิดและหัวข้อของการถ่ายภาพนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพ เทคนิคในการถ่ายภาพ ความสวยงามของภาพ แล้วก็การจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ รวมเงินรางวัลทั้งสิ้น 47,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ พร้อมเกียรติบัตรจากกรมการศาสนาด้วยนะคะคุณผู้ชม โดยคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถที่จะส่งใบสมัครนะคะ ได้ทางอีเมล info@dra นะคะ .mail.go.th นะคะ พร้อมทั้งแนบไฟล์ภาพค่ะคุณผู้ชมที่ส่งประกวดนะคะ ไฟล์ก็จะเป็นมาตรฐาน JPEG เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมไม่ได้จำกัดเพศนะคะ แล้วก็วัยตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เวลา 16:30 น.แล้วก็จะมีการกำหนดประกาศผลนะคะในวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ทางเว็บไซต์ของกรมการศาสนานะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage กรมการศาสนานะคะ ตอนนี้ก็รีบถ่ายภาพแล้วก็ส่งประกวดกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะคุณผู้ชม